ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้าๆน้องๆทุกคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่คนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผม วันนี้ก็มี เหรียญกับผงมาแบ่งปันนะผมพี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับมาเริ่มที่องค์แรกเลยนะผม ครับเป็นพระผงนะผม ครับเป็นพระผงพระพุทธ25 ศตวรรษนะครับผม พิธีพุทธมณฑลนะครับผมปี 2500 นะครับผม พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผมนี่ครับ ผมก็สภาพก็ตามใช้นะครับผม พี่คนไหนสนใจสายใครก็แอดไลน์มานะผมนี่ครับ ประกันแท้นะครับผม องค์นี้ก็ที่360 บาทพร้อมส่งนะผม พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นะครับ โอเคครับผม360 บาทพร้อมส่งนะผม เนื้อสวยๆครับ โอเคครับผม ต่อไปก็เป็นนี่ครับ เหรียญพระพุทธ25 ศตวรรษนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับผมนี่ครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม นะครับเหรียญสวยๆนะครับ25 พุทธศตวรรษนะครับ สวยๆครับพี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้ครับ เหรียญนี้ก็ที่400 บาทพร้อมส่งนะครับผม พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับผม ครับโอเคครับผม400 บาทพร้อมส่งนะครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญนี่ครับ เหรียญพระเจ้าตนหลวงนะครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับวัดศรีคมคำนะครับนี่ครับหลังก็เป็นยันอย่างเงี้ยครับ จังหวัดพะเยานะครับผม พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับผม ครับเหรียญนี้ก็ที่260 บาทพร้อมส่งนะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มานะครับผม ครับเหรียญสวยๆนะครับ เหรียญนี้ไม่ใช่ปีนะครับ12นะครับผม แต่กันแท้นะผมพี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม260 บาทพร้อมส่งนะผม โอเคครับผม ต่อไปก็เป็นนี่ครับ เป็นพระพุทธนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับ อันนี้ออกที่งานสมโภช600 ปีนะครับวัดพระธาตุเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ปี38นะครับเป็นพระธาตุเจดีย์หลวงนะครับ หน้าก็เป็นพระพุทธอย่างเงี้ยครับสวยๆเลยครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะผม ครับเดี๋ยวนี้ก็ที่260 บาทพร้อมส่งนะผม พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์นะผมนี่ครับปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับวัดเจดีย์หลวงนะครับผม สมโภชครบ600 ปีนะครับ เจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่นะครับปี38นะครับ พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาผม260 บาทพร้อมส่งนะครับ เหมือนเดิมครับเช่ารายเหรียญก็เข้ามาต่อรองสอบถามลดให้ได้ครับผม โอเคครับผม ต่อไปก็เป็น นี่ครับ พระสังกัจจายนะครับหล่อสวยๆนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินนะครับ สวยๆครับ รุ่น ทรัพย์ ทวีเพิ่มพูนนะครับผมนี่ครับ ข้างก็ตอกอย่างเงี้ยครับวอถอนะครับวัดเกินกฐินนะครับผม ว่าข้างจะตอกวอถอนะครับ กับโค้ดนะนะครับผม พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็โค้ดนะนะครับ สวยๆครับผม ตรงนี้ก็เอาที่300 บาทพร้อมส่งนะครับผม พี่คนไหนสนใจสายใครก็ไลน์มาสอบถามได้นะครับผม ครับโอเคครับผม ฝากพี่คนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผม โอเคครับเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม โอเคครับขอบคุณครับผม